สบายดีจ้า ลุงป้าน้าอาว
นางใหญ่เฮ็ดหยังเด้นางใหญ่
คนเลยจ้า กำลังเฝ้าหม้อ เพื่อน้ำมัน ฟด นางใหญ่ก็สิมาเอ็ด วุ้นโชว์ฝีมือ สูตรก็สูตรธรรมดานั่นแหละเนาะก็มี ผงวุ้น แล้วก็ กะทิมะพร้าว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ อะไร โซโล่
เฮฟฟูบอย
F F F อะไรวะ <laughs> ยังไงก็อ่านอ่านไม่เป็น
แม่สิเป็นมือกลองให้เนาะเพราะว่า
แม่
ให้เพิ่นโชว์ฝีมือ
โกย
โอ้ย มีแต่
กะน้ำนี่ก็ประมาณ สองลิตรแม่นสองลิตร คันเซอร์น้อยก็มันก็สิแข็ง คันเซอร์พอดีก็มันจังอ่อน <laughs> น้องมุกมาสบายดีกล้องพี่
ผู้สิท่ากิน ค่ะ
น้องจะท่ากินนะ
<laughs> ลุกมากินวุ้นเด้อ ลุกมากินวุ้นเด้อ สติ๊กแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย หอมแก้มหลานเลยเต็มเลย
นึกว่าเป็นหอยคือสิดอก
ลุกมาด้วย
นางใหญ่ก็ได้เรื่องนึงเยอะมาเว้าเฮอ เอฟ ซี ฟัง ต้นก็ขี้หูดอันเนี้ย เกิดก่อนละน้อยห้าเดือนแม่นบ่แม่ ห้าเดือนแม่นบ่
แม่นแหละ
ตอนนี้ก็ อายุนางน้อยก็ ครบรอบ สิบสองปีแล้ว แล้วก็อันนี้ เอฟ ซี บอกว่าจักปีแล้วนี่
เป็นบ่ใหญ่จักเทื่อ ก็ใส่ฝุ่นใส่หยังอยู่ได้แต่ว่ามันมันเป็นกกบ่ใหญ่บ่งามพี่น้อง แม่นางใหญ่ถือพาได้สี่เดือน หรือสามหรือสี่เดือนนี่เอามาปลูก ได้เท่านี้แหละ หนึ่งคือ สองคือ
คืบใหญ่ลืน
ก็ ก้อนหลานห่ออีกกกหมากอันนี้ค่ะ ก็ขี้โหด
กงมาขี้หูดน้อย มีแต่เบอร์ไม่มีมา เอินละมาโลด
ส่วนน้องมุกก็ แม่เอาเครื่องออกมาแต่ตู้แล้วให้เพิ่นตากเนาะ
เบิ่งเลยเบิ่ง เอาน้ำตาลลงเลย เกิน เมื่อวานนี้ตัวจะว่าว่าหอมหอมหอมมัน เล่าอะไรเอฟ
ได้เวลาเอาวุ้นลงแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งอ่าฝีมือนางใหญ่เนาะสิเฮ็ดสู่แม่กิน
แล้วก็หน้าตา สีสัน มันออกมาเป็น เฮาก็สิกะล่นมันเฮ้อตัววุ้นมันละลายจ้า มิซั้นก็มันก็สิเป็นก้อนนะแม่เนาะ
แม่นแหละ
มันติดกัน เฮาก็สิท่าเฮ้ออัน เนื้อวุ้นมัน สุกแล้วก็จั่งเอามาเทใส่กระทะเด้อจ้า
มีแมวน้อยนอนเฝ้าเพิ่นอีกเด้อ สวน น้อยของ ผักหอมก็บ่เกิดบ่เงยเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกใส่และเปื่อยหมด สวนดอกไม้อยู่ด้านข้างเรือนน้อย น้อยเนาะพี่น้อง นางใหญ่กับแม่จัดสวนน้อยๆทางข้างเรือนน้อยหนึ่ง น้องมุกเพิ่นก็หลังจากตากเครื่องแล้วก็มีหมู่มาดิ้นนำก็เลยว่า พากันดิ้นทางระเบียงเนาะ
นางใหญ่ก็ได้ปรุงแล้วเด้อจ้าก็สิมีแต่
เอากะทิลงไปเลยขลุ่นพร้อมนะลูก
เอากะทิ ลงไปเลย
สิเป็นแนวใดเด้เนาะ
ก็ขาวจั๊วะเลย อือหือ
เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
นี่ก็มีแต่เอามาโรยใส่กระทะเลย โอ้โห ตัวนี้ละนางใหญ่ เอ็ดเป็นสีเขียวจ้าสิเอาน้ำโชโลเซอร์
พอแล้วลูก
พอบ่สำนี้เนาะ
นั่นแหละเดี๋ยวโอ้หลายเต็มโพดลูกเอาสีใส่มันก็เต็มล่ะ เอาออกอีก
สำนี้เนาะ
โดย
อันนี้ อีก
ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดเจือแท้พี่น้อง เอาลูก
โอ้ นางใหญ่โชว์ฝีมือมื้อนี้
อันนั้นใส่บัดนี้
นี่โซโล่ ทอดลงไปเลยเนาะ
แอวแมวแมวยับออก
สีขึ้นมาแล้ว น่า
ยังอยู่เด้ลูกเอาเอาจานน้อยมาใส่อีก
อ๋อนี่คือกาดอกไม้
สำนี้เนาะ เพื่อมันสีอ่อนๆเอาบงมา
อ่าคือแบบกาดอกไม้เลยเฮ้ยอีแม่คือกาบงเลยอะ
อ่าจุ่มออกจุ่มออก
ไอเป็นกาดอกไม้ดูไหม เฮ้ยกาบงเลย เป็นกาดอกกุหลาบพร้อม
มันจะคือดอกโบ
กับดอกกุหลาบ
นี่คือดอกโบ
ดอกกุหลาบ เก็บขึ้นเลย
หมุกเอ้ย
มึงนี่กะ
เจ้ากะ เบิ่งแน่นี่ แน่ อ่า เอาไม่คืน <laughs> แน่ <laughs> เอ็ดเป็นขี้ร้ายแล้วเด้บัด เอาเสื้อไปเลยนะแม่เนาะ
นั่นแหละ
อืม นั่น
แต่ละแซ่บจานนี่ พอกะทิหลาย
มีการชี้แชะชี้แชะอ่ะ
มีการซอยออกมา
อืม
แข็งแน่พี่น้องเอ้ย มีแต่ สิพากัน ตักกินเลย แต่ว่าส่วนนี้ยังบ่ทันแข็งเด้อ
แม่
มันใส่อันนี้แหละหรือว่ามันหนาโพดบ่มันใส่ถ้วยเนาะมันเลิกมันหนา ยังบ่แข็งตัวนี้
แต่ตัวนี้ เคาะอะไรก็ไม่ออกเลย
ตัวนั้นแหละ แล้วนะพี่น้องเอ้ย
โอเคแล้วตัวนี้
แม่ก็สิลงมือ ตักให้เด็กๆเลย
ขอชิมเบิ่งแหน่
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนเด้อ
โดย โดย โดย
อ้าว
โอ้ย ไปมะม่วง
อยู่ห่มอยู่ห่มม่วงมีใบบักม่วงเนาะ
นั่นเถอะไอ้นางเด้ออันนั้นขี้แฮวไอ้นาง
ให้เอ้อนางบ่ตัวนี้ โก้ย
ขี้แฮวไอ้นาง
แหน่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เอ็ด
ขี้แฮวไอ้นางตัวนั้นนะ
โอ้ยอย่าเว้าเนี่ย ถ้ากินก่อนไอ้ทอมมี่เอ่ย น้องมุกเพิ่นบอกว่า น้องมุกเพิ่นบอกว่าเป็นขี้แขวเอ้ยนางใหญ่สิให้เอ้ยนางใหญ่เสียเนาะเอ้ยนางใหญ่เนาะอ่ะ
โอ้ยบ่งบ่งจอซื่อๆค่ะ
บวงเจาะซื่อๆบวงเจาะซื่อๆ ของผู้สาว โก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  อ้าว น้องมุก บรรดาสาวๆสมาชิกนี่ลูกน้องเอ้ยลาน้อยเด้อผู้นี้เด้อ เอ้ยเจ้านายเพิ่นนี้แหละยังมาดินเนาะเอ้ย <laughs> เอ้ยน่ะเอ้ยลูกน้องเอ้ยนางน้อยนี่ผู้นี้
ตัวดินน้ำ
แซ่บบ่น้องมุก
แมวเฮ้ได้นะเฮ้ได้
กินเต็มซบเต็มปากเลย
คลิปนี้นางใหญ่ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องครอบครัวสาวภูไทในด้วยจ้า
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า